ค่ำหน่อยวันนี้ ไปตลาดมา เจอปลาสลิดขาวค่ะทุกคน ปลาสลิดขาว แล้วก็ปลากระดี่บางส่วน ทั้งหมด นี้ราคา 30 บาท 3 กิโล ทำอะไรกินดีทุกคน มองว่าจะเอาใส่เกลือแล้วก็ตากแดดเดียวไว้ทอดเนาะ ปลาสลิดนะนี่ค่ะทุกคน เขาเรียกปลาสลิดขาว เราก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ เขาบอกว่าถ้าตัวใหญ่ก็คือใหญ่มากเหมือนกัน เหมือนกับปลาสลิดตัวใหญ่ๆ นั่นแหละ แต่นี้เขาจับรุ่นเล็กมา เขาสูบบ่อค่ะ ก็เลยเอามา ว่าจะใส่เกลือแล้วก็ตัวน้อยๆ นี่คือปลากระดี่ จะทำปลาร้าค่ะทุกคน ตัวน้อยๆ น้อยๆ เนี่ยทำปลาร้ากิน ปลากระดี่ทำปลาร้าอร่อยนะคะทุกคน เคยกินกันบ้างไหม ปลาร้าปลากระดี่จะเหนียวๆ นะ ก็ถ้าทำไม่มีรส ไม่มีกลิ่นเหม็นนะ จะอร่อยมากปลากระดี่อ่ะทุกคน ก็ค่ำแล้วก็เลยมารีวิวให้ทุกคนดู ไปตลาดมาค่ำแล้ว ปลาครึ่งกะละมังใหญ่อะ <laughs> 30 บาททุกคน เวลาถูกก็ถูกโพด ถูกเวอร์ ถูกเกิน ค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชม สวัสดีค่ะ